หก กัณหเปตวัตถุ เรื่องเปรตกัณหโคตร โรหินายะอมาตย์กราบทูลว่า สองร้อยเจ็ด พระองค์ผู้กัณหโคตร ขอพระองค์เสด็จลุกขึ้นเถิดจะมัวบรรทมอยู่ทำไม จะมีประโยชน์อะไรต่อพระองค์ด้วยการบรรทมอยู่เล่า พระเกศวะบัดนี้ พระพาดาร่วมพระอุทธรของพระองค์ซึ่งเป็นดังพระหทัย และนายเนตรเบื้องขวาของพระองค์ ทรงมีลมกำเริบเพ้อคลั่งอยู่ สองร้อยแปด พระเจ้าเกศวะทรงสดับคำของโรหินายะอมาตย์นั้นแล้ว ได้ทรงอึดอัดเพราะความโศกถึงพระพาดา จึงรีบเสด็จลุกขึ้นทันที ทรงจับมือทั้งสองของคตบัณฑิตไว้มั่น เมื่อจะทรงปราศัยจึงตรัสว่า สองร้อยเก้า เหตุไรหนอเธอจึงเป็นดั่งคนบ้า เที่ยวบ่นเพ้ออยู่ทั่วพระนครทวารกันนี้ว่า กระต่ายกระต่าย เธอจะต้องการกระต่ายเช่นไร สองร้อยสิบ ฉันจักให้นายช่างทำกระต่ายทองคำ กระต่ายแก้วมณี กระต่ายโลหะ กระต่ายเงินกระต่ายสังกระต่ายศิลา กระต่ายแก้วประพานให้เธอ สองร้อยสิบเอ็ด แม้กระต่ายอื่นๆที่เที่ยวหากินอยู่ในป่ายังมีอยู่ ฉันจักให้นำกระต่ายแม้เหล่านั้นมาให้เธอ เธอต้องการกระต่ายเช่นไรคตบัณฑิตกราบทูลว่า สองร้อยสิบสอง ข้าพระองค์ไม่ต้องการกระต่ายที่อยู่บนแผ่นดิน ข้าพระองค์ต้องการกระต่ายจากดวงจันทร์ พระเกศวะ ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณา โปรดนำกระต่ายนั้นลงมาประทานแก่หม่อมฉันเถิด พระเจ้าวาสุเทพตรัสว่า สองร้อยสิบสาม แน่พระญาติ เธอจักลักชีวิตที่ประเสริฐยิ่งเสียแน่ เพราะเธอจะต้องการกระต่ายจากดวงจันทร์ ชื่อว่าปรารถนาสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา มัคคบัณฑิตกราบทูลว่า สองร้อยสิบสี่ พระองค์ผู้กันหโคตร หากพระองค์ทรงทราบตามที่พระองค์ทรงพร่ำสอนบุคคลอื่น เหตุไฉนพระองค์จึงทรงกันแสงถึงพระราชโอรส ที่ที่วงคตไปตั้งนาน จนถึงวันนี้เล่า สองร้อยสิบห้า มนุษย์หรืออมนุษย์ไม่พึงได้ตามปรารถนาว่า ขอบุตรของเราผู้เกิดมาแล้วอย่าตายเลย พระองค์จะทรงได้พระราชโอรสที่ที่วงคตแล้ว ซึ่งไม่ควรได้แต่ที่ไหน สองร้อยสิบหก พระองค์ผู้กันหักโคตร พระองค์ไม่อาจนำพระราชโอรสที่ทิวงคตแล้ว ที่พระองค์ทรงกันแสงถึงมาให้ด้วยมนต์ ด้วยยาสมุนไพรหรือทรัพย์ได้ สองร้อยสิบเจ็ด แม้ชนทั้งหลายที่มีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก ถึงจะเป็นกษัตริย์ผู้ครองแคว้น มีทรัพย์และธัญญาหารมากมาย จะไม่แก่ตายก็ไม่มี สองร้อยสิบแปด แม้ชนเหล่าที่เป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจันทานปุกุสะ และชนประเภทอื่นๆ ผู้มีความเกิดของตนเป็นเหตุ จะไม่แก่ไม่ตายก็ไม่มี สองร้อยสิบเก้า แม้เหล่าชนผู้ร่ายมนต์พรหมจินดามีองค์หก และเหล่าชนที่ใช้วิชาอื่นๆจะไม่แก่ไม่ตายก็ไม่มี สองร้อยยี่สิบ อหนึ่ง แม้ฤาษีทั้งหลายผู้สงบสำรวมบำเพ็ญตบะ ก็ยังต้องละทิ้งร่างกายไปตามกาลอันสมควร สองร้อยยี่สิบเอ็ด แม้พระอรหันต์ทั้งหลายผู้อบรมตนแล้ว ทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะสิ้นบุญและบาป ก็ยังต้องทอดทิ้งร่างกายนี้ไป พระเจ้าวาสุเทพตรัสว่า สองร้อยยี่สิบสอง เธอมาช่วยรถเราผู้เร่าร้อนให้สงบ ดับความกระวนกระวายทั้งหมด เหมือนคนใช้น้ำ ราดดับไฟที่ติดเปรียง สองร้อยยี่สิบสาม เธอบรรเทาความเศร้าโศกถึงบุตรของเราผู้กำลังเศร้าโศก ชื่อว่าได้ช่วยถอนลูกศรคือความโศก ซึ่งเสียบที่หทัยของเราขึ้นได้แล้วหนอ สองร้อยยี่สิบสี่ เราผู้ซึ่งเธอช่วยถอนลูกศรคือความโศกขึ้นได้แล้ว เย็นสงบแล้วจะไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้เพราะได้ฟังคำของเธอ สองร้อยยี่สิบห้า ชนเหล่าใดผู้อนุเคราะห์ ชนเหล่านั้นเป็นคนมีปัญญา ย่อมทำอย่างนี้ย่อมช่วยกันและกันให้หายจากความเศร้าโศก เหมือนคตบัณฑิตช่วยพระเชษฐภาดาให้หายจากความเศร้าโศก สองร้อยยี่สิบหก พวกอมาตย์ผู้ถวายการรับใช้ของพระราชาพระองค์ใด ย่อมเป็นเช่นนี้ ย่อมแนะนำด้วยสุภาษิต เหมือนคตบัณฑิตแนะนำพระเชษฐภาดาของตน กันหเปตวัตถุที่หก จบ